จะได้พี่น้องเทิงนิดเทิง
บู๊ย
ปลาไปเลยนอน
ดึงดีครับขนาดครับ
เห็นมัน
พวกนะพวกนะ
ของ นี่ตัวนี้บ่ตัวมันบอนหวานนี่บอนพี่น้อง
หนาเป็นติกๆอยู่ครับพ่อ
ฮะ
ลังหนาเป็นติกๆอยู่ครับ
จังหวะโอ้โห แม่นอีหลี เบิ่งท่าดินปากเข็งว่านั่น หลังนั้นเอาแล้วเลยลูกนี่
ฮะใช่ครับพ่อโอ้
ก็ตอมเอาละหลัง
พูดนะพูดนะโอ้ตัวเท้าอยู่ดิพ่อ
โอ้ปรากฏปรากฏพี่น้อง
พูดนะโอ้ยดึงขั้นไปจมเลยครับ
ปลาป้อนเนี่ย ปลาขาวน้อยนะ สวัสดีครับพี่น้องผมพ่อน้อยซอยเดิมเช้านี้ออกมายามเบ็ดครับเสิร์ฟไว้ เตอฝายนี่แหละครับไตฝายนี่แหละ เลยมายืนเบิ่งปลาคือบอนดีอยู่สนอ ถ้ามันมาว่านแหกันแล้วพอได้อยู่ได้กินอยู่ได้นี่ปลาขาวน้อย มันมุมับมุมับเป็นหมู่เป็นหมู่ แล้วมันปลาขาวหลังน้ำนะตอนนั้นบอนใหญ่อยู่ลูก บรรยากาศยามมื้อเช้าครับพี่น้องแต่เงินกำลังโมกโลกเงิน
หมวกโลก
เออ กำลังโผล่
<laughs>
<laughs> แดงจึงคืนปะวันนี้มาละสายพี่น้อง
ไปลุ้นกับพ่อน้อยครับผม โอ้ เบ็ดจักหลังนี่ครับพ่อครับ
ไงสูงเบิด เบ็ด ร้อยเพิ่นได้พี่น้องมัน
ลอยหลัง
เออออมแตกฝั่งพุ่นเลยดู ฝั่งนี้พ่อมีที่เสือไปเสือส่งพุ่นฝั่ง
ครับ
เปลี่ยนฝั่งเหมือนกันนะสนห้ามฝั่งเหมือนกัน
เบ็ดลอยหลังเยี่ยหวกนะครับพี่น้องลุ้นกันนี่สิพ่อของใหญ่ของดีบ่ครับ
ขึ้นนิ่งแต่เลยลงไป
หลังพุ่นกันนิ่งครับ มาหลังนี่ก็นิ่ง ไปหลังพุ่นก็นิ่งนิ่ง พ่อน้อยสิยามอ้อมไปจังซี่ครับนี่
โอ้หลายหลังแล้วมีท่านถือจักตัวอยู่พี่น้องมิดอิงติง คือเงียบแท้คือบลลุของมัน
ต้องลุ้นไปเรื่อยๆครับ <laughs> อันนี้
<laughs> อันนี้
ไต่ไฟ
อยู่ ใต้ฝายน้ำล้นพี่น้อง
นี่ครับไฟน้ำบนอยู่คุณแล้วครับคุณ
ย่างระวังจังหน่อยได้ลูกมันเป็นหินโขดหิน
อืม
ก้อนหิน ไปซื้อไว้หันหลังนึงครับพี่น้อง
โอ้ เจ้าดูเจ้าดู
แต่ว่าได้ย่างระวังใช้ได้พี่น้องเทิงนิดเทิง
บู๊ย
ปลาไปเลยนอน
ดึงดีครับขนาดครับ
เห็นมัน
พวกนะพวกนะ
เห็นมันบอนก็รู้เห็นเมื่อวานนี่ซื้อเบิ่งกันหน้าว่าปลาไปเลย
ครับ เอาแล้วเอาแล้วแต้มแรกเข้าครับ
ปลาคอพี่น้องปลาคอ เอาแล้วเอาแล้ว ลืมกระตองตัวนี้ลูก
<laughs>
เห็นปลามันคือพ่อกระตอง นี่ตัวนี้บ่ตัวมันบอนหวานนี่
เรียบร้อย
เกาะแน่นอยู่แล้ว
ลืมบอกว่าต้องมากครับมื้อนี้
จับเอาตะโมงใหม่แล้วหลุดลืม <laughs> เดี๋ยวโมงใหม่ลืมกระตอง เมื่อนี้เอาเสื้อลายนี้เลยครับพี่น้อง
ปลากิน
นี่ เดี๋ยวโมงใหม่ แขนแอวแล้วบาด เสื้อแบบง่ายๆ
ของไม่เลยพี่น้อง
ไปย่างต่อครับพี่น้องบัดนี้
อ๋อใส่ไว้หลังเดียวบ่ครับตรงนี้ครับ
ล้างเดียวนึงได้ลูกพอย่างเสือมาหอดหันเห็นมันบอนก็รู้เห็น ก็น่าว่าหามันกินเธอสนะระวังเล็กเด้อลูกมัน
ครับ เดี๋ยวถ่ายรูปจะข้าวกันครับพี่น้องครับภาพงามงาม
เป็นตายาก
ลึกอยู่บ่ครับ
เลิกได้ลูก บางมองเพียงเอิกก็มี
โอ้โห
พอ
แถวแถวนี้บ่ครับ
บ่พูดอยู่ตอนน่ะแถวนี้บ่ปานใดดอก
อ๋อครับ ตามพ่อน้อยไปครับพ่อน้อยบอกว่าติดแล้วครับติดแล้วเอ้ย
ปลาแข็งบ่คือน้อย
ปลากระยังหน่อยบ่ครับ
น้อยปลาไง คือปลากดน้อยพี่น้อง อัน บ่ปลาแข็งอย่างนี้ ดีกว่ามีถือ นี่ ห้อยปลาแหลมมาเลย
<laughs> ตัวน้อยก็กินได้เนาะเบ็ดนี่
ปลากดน้อยครับพี่น้อง ลืมขันยามเห็นแง่งปลาก็คือพ่อแนว ครีมบ้าสร้างลืมเลยเดี๋ยวเมื่อ
เป็นแค่ มาฮอดนี่เพิ่นว่าลืมเนาะครับพ่อเนาะ
เมื่อนาเราเสือถุง
เฮาก็บ่ได้มานำเที่ย
ถุงพายไว้ก็แต่ยามมือหัวแรงยังมีลืม ได้แล้วนะครับกำโหมีเห็นหาง ปลากดน้อยครับ
ใส่น่ารักน่ารัก
เหงื่อก็มีฮ้อนพี่น้อง
หลังหน้าเป็นติ๊กๆอยู่ครับพ่อ
ฮะ
หลังหน้าเป็นติ๊กๆอยู่ครับ
จังว่าปลากดน้อยอีกคือตีงคอย
นึกว่าต้องหวกเรียนครับผมเมื่อกี้
ครับเบิ่งไปรุ่นนำกันเด้อครับพี่น้อง
พูดนะ
โอ้โหน้ำเลิกจังหน่อยได้แขน โอ้โหคือปลาเข็งแต่ละเบิ่งท่าทาง
ปลาเค็งครับพ่อ
โอ้โห แม่นอีหลี เบิ่งท่าดินปลาเข็งว่านั่น เนาะดีกว่ามีคือ ปลาเข็งตัวงามอยู่ได้พี่น้อง
ปลาเค็งน้ำยัง
หมดกลางน้ำเลยนะ โอ้เสียงเพิ่นไล่นกอันกินข้าวหน้าปังเพิ่นประเด็นหน้าปังแถวนี้ นี่ปลาเข็งครับพี่น้องตัวอ้วนดีขนาดเลย ฮะ หลังคัดไปมีคือแล้ว ยังอยู่ได้ดูมันดิ
โอ้ยังอยู่ครับพ่อยังอยู่
เลี้ยวไป
จอบลงมาโดนปลาเสื่อมตัวนะครับพ่อ
เหมือนปลาดุก
ปลาดุกครับโอ้
อืม เห็นคันเบ็ดเตะๆคือมีตีงสันดอก
<laughs> จอบเบิ่งอยู่ตรงว่าบุกโดนนะครับ
โอ้กระตองก็ให้ลืมตำบาดเลยนะ ต่อฟังกัน <laughs> มีที่มองอันนี้คนพี่น้องดุยดุยดุยปลาดุก เกาะเลิกกี่บ่ลูกเกาะโหนดบ่เกาะหิมปะเนาะ
ขึ้นฟังเดี๋ยวขึ้นฟังก็บ่ได้
หามองเห็นก็ได้พี่น้อง โอ้มันสั่นเนี่ยปึ๊บเอ้าเดี๋ยวมันก็อยู่ดอกเนาะ เออเกาะหลายอยู่นี่มีเป็นเพื่อดอกโอ้ตัวงามอยู่เด้หาตัวมีใหญ่ไปเลยครับ มีฮักแง่งได้ครับพี่น้องยัดเลยเอาหมงแล้วได้ครับ นี่
<laughs>
เสียวอยู่เด้แง่ง ตัวนี้เข้าเอ็น
ได้มา สี่ตัวแล้วครับแต่ว่ายังเป็นตัว ใส่กลางๆอยู่ครับใส่น้อยๆอยู่
ยามมามีแต่สาวหลังแล้วบ่ลูก
ครับพ่อ
ลุ้นต่อครับ
ยังน้ำหนำยามเลยครับ
มองตื่นมองเลิกครับ
<laughs> ต้องได้เอาใหม่วะ <laughs> น้ำยั่งพ่อออกจากฝายมาครับมันจะตรงมานี่ครับแล้วมันจะบ่ตรงไปเลยเด้อครับพี่น้องนี่มันจะมาโค้งยุ่งนี่ไหมครับ
เลี้ยวซ้ายยังแห้งเลยแล้ว
โอ้แบบพักศอกขึ้นไปอีก หน้าหน้าพ่อแม่พี่น้องอยู่แถวนี้แต่ว่า <laughs> ต้องถือกินไปเรื่อยๆแท้ครับ ยามน้ำมาแห้งนี่ หมองนี้เป็นแต่น้ำหมุนวนเนาะครับเนาะหมองนี้ไหม
ไอ้น้ำคดเคี้ยว
แม่นครับแบบ ทางมาตรงๆเหรอหักไปเลี้ยวไปจังซี่ไหมครับ โอ้ยบ่ตุ่มบ่ตามให้นะบ่ครับ
ล้างกุลุตีเงิน
เอาติงอยู่ตัวนะครับดำๆคือมือคือมืออยู่ใต้น้ำอยู่ครับ
ปรากฏ คิดว่าต้องเป็นปรากฏ กดคะแนน
ไปตักไปตักก้อนพอหน่อยก็บ่ได้เพราะว่าบ่มีกระตองครับ
อืม
โอ้โหคือดินข้ามเลยครับคุณ
มุยมุย
ไปของใหม่ไปของใหม่
มาเอามา ปลาไงเสื้อพี่ได้พี่น้อง
โอ้นะ
มันปลาดุกอีกบ่ลูกโอ้ปลากดปลากด
ปรากฏครับ
โอ้ตัวงามเด้ตัวนี้ คนละถอดมันฟังคน กดตัวงามเติบอยู่ เดินหน้าเดินหน้าเขา
เดินหน้า
เดินหน้าพี่เกาะเลิกพี่ดอกพี่น้อง
ไปพาไปพาไป
ฮึบเอ้า นี่ตัวปลากด ตัวงามปะครับพี่น้องเกิดดินทรายจังไหม
เพิ่งได้ตัวเท้าๆตัวหนึ่งครับ โอ้เดี๋ยว ต่อไปเต่าจะเป็นผู้ อันนั้นเองครับพ่อ
อันละลูก
แบบว่าคีมไหมครับ
โอ้ต้องเสื้อกระเป๋าไว้เลยเนาะ
ที่เอาแบบพกไว้แม่ครับ
คันว่ามาเซอร์เบสต้องติดกระเป๋ามาเลย
เพราะว่าจะดำ แม่ครับมันจัง โอ้เสียงห้อง
เสื้อหมงเลยได้พี่น้องเสื้อคลองละ นี่ เอากองเอาหมงเรียบร้อย
ได้การได้การอยู่ครับ ยามไปจะสี่หาหลังกระถือกอยู่ครับ ยังอยู่ไกลเด้อครับพี่น้องรอลุ้นกันไปยาวๆเด้อครับนี่
พุ่นแล้วโค้งโค้งซ้ายไปพุ่นละครับพี่น้องบ้าน
เพียอ้อมไปนี่
โค้งหักศอก
เบิ่งในคลิปเห็นกระถินหน่อยแล้วเห็นแบบนี้ครับนี่ นี่นี่นี่ <laughs> อืมย่างไปนี่ได้บ่ครับพ่อ
แม่นลูกน้องไปนี่เลย
โอ้
เจ้ากันซ้ำสิไปลาดพุ่นก็ได้อยู่เด้เป็นไป
มิด อ๋อบ่เป็นหยังครับย่างไปย่างไปนำกันนี่ครับ
บ่
บัตรเบ็ดคันนี้คือเป็นจั่งซี้นี่ครับ
ปลากินแล้วลูกมันรูดหั่น
โอ้
มันถือแล้วมันรูดไม่ได้มาก้านมาหยามครับพี่น้องสายหยองมัดเข่าเอ็น แสดงว่ามันถืออยู่ป่าแต่ว่าไม่ได้ออกมาหยามครับกลางคืน เสือไว้แล้วก็มายามยามเช้าเทีเดียวครับ ลอยลูดไปซื้อ ได้หรอก
ยามลองไปน้ำน้ำครับ
แต่นี่เลิกจังไหมพี่น้อง
โอ้ไม่
ปลาบ้อนดีพอได้ตอนมาเสือนั่นนะมันพัดขึ้นมีค่อยกินอยู่
ทำเลก็ดีเนาะครับพ่อเนาะ
แม่นลูก โอ้มองนี่เลิกจังไหมเบียดเอาฟังได้ไหม ก่อนไหม ระวังก่อนไม่ได้ลูก
ครับ
พี่น้องเห็นทิ้งอยู่ไกลๆ <laughs> ปลาไปเลย
จริงเบาๆนะครับพ่อ
อืมทิ้งมีค่อยแห้ง
แต่ว่าสายก็เป็นหยองๆจริงจนสายหยองหมด
เข้า มันเข้าเอ็นบ่ลูกเลย
ครับ
เข้าเอ็นหยองไง
หลังผุนแล้วครับพี่น้อง มือใหม่มือใหม่ครับ
เพื่อเข้าไปเบิ่ง เข้าเบ็ดเพื่อในเด้อลูก ว่า
ว่าอันใดมันหมันวะดิครับ
แม่นซุ่มที่พี่น้องเพิ่นเสิร์สายฝั่งน้ำโขงสายเลย
อ๋อ
มันเป็นสายลักษณะเลยที่เพิ่นเอาปลาใหญ่ๆอยู่
เอาจากแบบว่ารุ่นแบบ
บางเทื่อเคยถือปลาใหญ่แล้วมันมีได้ครับพี่น้องมันหาด
หาหกโล
เข้าเบ็ดหาดหลายเทื่อ ล้างพัดไปก็ถือได้ลูกเจ้าปลาคือปลาเป่า อันนี้สปากดกดครับพี่น้อง นี่ ปลากดน้อยครับหลังนั่นปลาเลยเนาะเบิ่งดู คือปลาเป่าปลอมๆปลาบู
ปลาบูครับ
ดีคือเดียวว่าคือปลาบูไปการเลย ทอดขึ้นมาเลยดิ
อืม ดุดสลัด
เอาข้าวหมงแล้วได้ขับปลากด เด้อกด มันกันแล้ว ฮ่าโอ้ย เกาะมีลายตัวนี้ไหม
ก็
คันเกาะมีลายพอละ ปล่อยไปบังกันนะตัวนี้ คือเรามีเป็นเพื่อแล้วมันมันมีเกาะทางหน่วยตามัน สิวนิดเดียวครับพี่น้อง เอาปล่อยเสียเนาะตัวนี้ พุ่นเด้อ สามกิโลยังมากินเบ็ด เพิ่มเท่ากระดุดไม้นี่ยังค่อยมากินเบ็ดป่ะเนี่ย
ไปครับ มุ่งหน้าสู่วังคุกครับผม
มันปุ่มเป่าไปนะมัน
ขั้นนี้เป็นยังครับพ่อ
ปลาถือยึดแต่มันหลุด ยศน้ำยังไม่ได้หลุดออกอีก
อ๋อ
ขันเบ็ดเตะหลากอยู่นี่โอ้
หลุด
หลุดครับพี่น้องนี่ยัง
ขึ้นไปได้บัดที่นี่ครับ ลงมาบ่ได้จักตัวครับมื้อนี้
ปีนขึ้นปีนลงอยู่นะนี่แหละพี่น้องเอ้ย
อึ๊บ หลังนั้นหวกจริงคือยังจริงเนาะนั่น
ปลาแล้วลูก แต่ก็มีแต่ตัวใหญ่ข้าเหลียวไปมีแต่ปลาน้อย
โอ้โห พอจำถือเบ็ดให้บ่ครับ
เดี๋ยวพ่อถือก็ได้ดอกถือกล้องเลยมาได้สะดวก
ท่าน ครับ
ในการถ่ายทำ พ่อถือมันง่ายอยู่
ครับ
อันนี้
พูดพูด
ถือว่าง่าย ปลากดน้อยอีบ่ เนี่ยนี่หลี
ปลากดอีครับ
นี่ได้ตัวใหญ่เลยพี่น้องมัน
โอ้
นี่แต่รุ่นน้อยๆกิน ตำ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 ล้างอยู่ฝั่งนั้นหลุดตอนพ่อเหลียวมาแต่พุ่นเห็นติงนึบนึบนึบอยู่วันนี้ผมมิดจัดเหลียวไปฝั่งนะ เอาตัวนี้โอ้เท่าละหลุดแล้วพี่น้องค่ะนะ เอาหลุดกับเหมียวท่านละ จึ๊บนี่ เกาะหน่อยแต่เนาะสิวข้างตา
สุยตา
โอ้
กินแบบไหนนี่
เพิ่นมาเสียวกินเหยื่อซะแล้ว ใส่ปัด
เรียบร้อย
ห้ามฟังได้พี่น้องบ้าน
มองนี้ขามได้ครับผมบ่เลยครับ
ดินทรายแถวนี้มีแน่นบ่ ถ้ามันถือปลาใหญ่นี่ไม่อยู่
ดึงไปเลยเหรอวะจีครับ
แม่น เพราะเขาเครื่องคันเบ็ดนี่เป็นลมๆนั่นเลยละ ข้างหน้าเฮาก็เป็นทรายแน่น
เสียบ เสียบไปคักๆก็ยังบอกว่าตอนนั้นไหม
หลังนี้ร้อนพี่น้อง หลังนั้นเอาแล้วได้ลูกนะ
ฮะใช่ครับพ่อโอ้
ต่อไหม
ได้การด้วยเหรอครับโอ้ยเพิ่นน่ะดึงดึงดึง <laughs> ปลาหยังครับ
น่ะนะเอาละหลัง
พูดนะพูดนะโอ้ตัวเท้าอยู่ด้วยพ่อ
โอ้ปรากฏปรากฏพี่น้อง
พูดนะโอ้ยดึงขั้นไปจมเลยครับ
ตัวนี้งาม
ปึ้งปึ้ง
อย่าดิ้นอย่าดิ้นไปนี่หยุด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 
ฮึบฮึบ ฮึบ มา
เอาฟังเอาฟังเอาฟัง อ๋อ
อืม นี่นี่นี่
ฟังแล้วพี่น้อง
เห็นของใหญ่ใจต้องนิ่ง โอ้ นี่แล้วเนาะตัวเท้าตัวที่สองครับ
โอ้ เจอรุ่นนี้ใครแน่พี่น้อง
ของเสานี่ ขอจับยกขึ้นยกสูงจังหน่อยนะครับนี่ <laughs> โชว์จังหน่อย
งามดี ตัวปรากฏครับพี่น้อง
ไหนๆกันไหนๆแล้ว
คันได้ตัวงามๆก็จะอ้างอยู่เด้
ครับตัวน้อยๆจับขอบับจับขอบับพอดีครับ
มันก็งามอยู่มัน
ครับ
มันทำมีใหญ่ครับพี่น้อง
แสงแดดก็โผล่ขึ้นเรื่อยๆโผล่ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับมื้อนี้เช้านี้ เช้านี้พ่อน้อย ยามเบ็ดแล้วก็สิไปเลือกตั้งแล้วครับ
<laughs>
เลือกตั้งเอ่อสทกับนายกเทศบาลบ่ครับพ่อ
แม่นลูก วันนี้เราไปเลอะนายกเทศบาล
สองอย่างพร้อมกัน
สท
สิเอาเบอร์ใดก็อยู่ในใจเฮานี่แหละเนาะครับเนาะ
มีสองเบอร์นายกก็ได้
ครับ
ถ้าไปรุ่นมัน
ถ้าไปรุ่นรุ่นเบ็ดแล้วก็ไปรุ่นนั้นต่อ
แต่ว่าคนอยู่ในใจเปิดเผยมีได้
เปิดเผยบ่ได้ความในใจที่เปิดเผยบ่ได้ บ่ได้จักตัวเนาะครับพ่อ
เจ็ดแปดหลังเก้าหลังมีถือจักตัวไปทางคุณครับพี่น้อง
ครับผม
วันนี้เห็นไปพุ่นเลย
ฮะ
นี่ละต้นควายใหญ่ๆแล้วก็
ฮึบ โอ้ วังกลางวังกลาง
มันบ่มีคนขามฟังมากเขาก็มาเฮ็ด ทางยิงหนูอยู่ เออว่ามันดง
โอ้ย
มิดพี่น้องเลย น้ำมีสีมีเทิงเถอะเลย
คนนี้ครับพ่อ
ฮะอันพ่อมีได้เสื้อได้อยู่คน
กิ๊ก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  เอา
ไปมีได้
<laughs> ครับ
มันเลิกเสื้อแต่นี้ไปนี้ เดี๋ยวลงไปเหี่ยวกันเด้อ เอาไม่กิ่งลง
พ่อแม่พี่น้องจำได้บ่ครับพ่อน้อยได้ปลาตองอยู่หม้องนี้แหละครับนี่ครับ สั้นบ่ครับพ่อ
เออมันดีมีอยู่
ครับ ขามฟังครับขามฟังวันนี้ครับ พ่อน้อยต้อง พ่อน้อยว่าสิทดสอบ
อย่างเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องถ้ามันเลิกก็ได้กลับคืนทางเก่า พอมองนี่มีที่ม้าหมวน มีเลือกได้ดุนี่ น่าจะไปได้วะ
ก้าวแรกไม่เป็นไร
โอ้ไปได้อยู่เด้อลูกมีเลิกมีเลิก มาเลยมาเลย อืม
<laughs>
โอ้สำนี้ละมันจะเข้าฟังละ โอ้สบายเพียงเออ
ครับ
แต่ระวังหอนไม้เด้อหอนไม้จะคนซ้อนเดี๋ยวอยู่
ครับ นี่ครับถือเบ็ดให้พ่อน้อยก่อนครับ
หลังนี่ไหล ที่รีบๆลงนี่ลึกนี่ นี่ ที่นี่เห็นปะนี่
โอ้
ถือน้ำดู
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าวังคุกเด้อครับนี่ครับ
น้ำไม่ไผ่ซ้ำ
อื เจ็ดหลังเจ็ดหลังสุดท้ายบ่ครับพ่อเจ็ดแปดหลังสุดสุดท้าย
ฮะ หรือเจ็ดแปดหลังยันมีคือยุเหลียวห้ามฟังไปมีจริงจักหลัง
โอ้
ขั้นเบ็ดก็เป็นแห้ง ขั้นเห็นขั้นเบ็ดที่มีความหวังอยู่นี่พี่น้อง เหงื่อห่อนมีร้อน โอ้บัดนี้ฝนลงพุ่นละครับยังเรามาซื้อ เอาคือเพิ่นว่าอยู่คันฝนมีตกมันมีค่อยกินได้แล้ววะเหงื่อลูกกบ ฝนตกในมื้อนี้มื้ออื่นไปซื้อนะครับ
เบ็ด อืมคือสิหมดแล้วครับบัดนี้
เลยได้พี่น้องเลย
เออ นี่
เดี๋ยวเบื้องหลังเลยแบบนี้มีทิ้งจักหลัง
หมดแล้วครับนี่
เพราะว่ามีที่จักหลังด้วย ยามแล้วได้ครับพี่น้อง มีได้จักตูครับทางนี้ สรุปแล้วได้ปลาจักตูบทเดียวเบิ่งกันได้ล้างเบ็ดก่อนพี่น้อง เบ็ดเป็นร้อยตัวนี้ ที่ดินท่ามล้างเนี่ยจังไหมได้พี่น้อง
ห้าผู้จับเบ็ด ห้าผู้จับเบ็ดบ่แน่นแน่เลยเบ็ดสัตว์ไปบุญ
ทำไว้แน่นๆแล้วลูก สะอาดแล้วละปัน
ครับพ่อ
เพราะว่าทางกกมัน ใหญ่เด้เบ็ด ทางปลายมันน้อยพอดีเต็มกำ
ครับ
วางไว้สิเลยลูก
จับถือให้ก็ได้ครับ
เดี๋ยวว่าละปงเสืองาทีละ นักขนาดตอนไทยทำ ตาพี่น้องเบิ่งกันได้ครับพี่น้องบัดนี้ เด้ผลงานก็ได้
ผลงานเดี๋ยวนะครับ มี ปลากดสองตัวเท่าๆปลาดุกหนึ่งปลาคอ ปลาเข็ง กับเบ็ด
ฮะถือว่าพอได้กินอยู่ครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินอยู่นี่
ลอยขั้น
หมูใหม่ <laughs> เมื่อเลยเนาะละเต็มหมูจากมือซะเนาะ ตอนนี้ละรอครับ ฝนตกยังเรามาเสื้อน้ำยังครับ แต่ว่าเหงื่อหวกเหลืออยู่หั่นกะบางเทื่อมื้อแรงเอาเราไปหาจัดแถวน้องจะเล่นให้น้องสองห้องเนาะซะเนาะ คิดเบิ่งก่อน
หลังจากคลิปนี้แล้วต้องก็สิไปศรีสะเกษต่อเลยครับเนาะ
โอ้ไปศรีสะเกษบ่ลูก
ครับ ไปปลูกแขนหลานหมู่ครับ
ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้องแฟนครับทุกมองทุกบอนเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับผมพ่อน้อยซอยเดิม กับลูกเขยออกมายามเบ็ดครับมื้อนี้ กับหมานพอได้กินอยู่ครับพี่น้อง <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวล้างเสื้อผ้ากัน
พอพอที่กล่องกระจำจะเข้านะครับ
บอกโอ้ซื่อ
ขอบคุณครับพี่น้องครับผม
อาบน้ำก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้
ครับ